มันได้เวลาแล้วนะครับทุกคนที่เราจะมายึดผืนป่าของเราใน map Animal Simulator นะครับทุกคน ผมบอกเลยวันนี้ผมจะมายึดผืนป่าทั้งหมด ผมจะไล่หวดทุกคน <laughs> ดูเหมือนมั่นใจเนาะ <laughs> ตอนนี้ผมน่าจะเวลสูงสุดหรือเปล่า นี่ไง เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับทุกคน <laughs> เจอกันเจอกัน ก่อนอื่นเราต้องหาสัตว์ที่มันเป็นราชานะครับซึ่งสัตว์ตัวนั้นน่าจะเป็นสิงโต สิงโตคำราม ฟ้าคามยังมืดมัว นี่ไง หัวใจสลารู <laughs> มันลอยไงวะ นี่สิงโต <laughs> ได้เวลายึดผืนป่าเฮ้ยมาป่าของข้าทำไมนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมตีไม่เข้าวะ เฮ้ย คนนี้เขาเวลเยอะหรือเปล่า ไม่เยอะหรอก อ้าว คนไหน ไม่เอาไม่เอาไอ้ เฮ้ย สิงโตอะไรจะไปสู้ไดโนเสาร์เฮ้ยใจเย็นๆโอ้โหไอ้นี่ก็ไปก็วิ่งมาใจเย็นๆใจเย็นเด้อโอ้โห แม่งเปิดคลิปมาไดโนเสาร์ก็ล่อเราแล้วอะ มันต้องกดตัว คิว นะครับผมไปเรียนรู้มาเนาะในการตีเนี่ยเช่นเช่นเช่นแบบนี้เช่นแบบนี้เนี่ยเนี่ยแบบนี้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 เอ้ยตีสิตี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 เนี่ยนะอ่ะตีอย่างเงี้ยตีอย่างเงี้ยเนี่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 ยถ้ามันหนีแล้วก็ใช้ fireball เนี่ย เฮ้ยเป็นไงล่ะนี่เจ้าป่ามาแล้วอีชอบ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 อะไรอย่างงี้ดิเจ้าป่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยหมีกับหมีต่อยกันเอ้ยหมีเฮ้ยหมีกันไดโนเสาร์ดิเอ้ยเฮ้ยทำไมหมีมันอึดจังวะเฮ้ยเดี๋ยวหมีอึดเกินมันก็ไม่หกร้อยนะยังอึดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกระต่ายน้อยคอยรักกระต่ายจะไปไหน <laughs> มาเลยมานี่มาเก็บค่าภาษีก่อนก่อนจะเข้าปากของข้าไปจ้ะไปจ้ะไปไปจ้ะไป เอ้ย <laughs> easy ผมบอกเลยนะครับว่าป่าของผมก็คือป่าของผมว่าทุกคนทุกคนตรงนี้เหมือนแบบจะมีคนเยอะนะครับตรงนี้ <laughs> เจ้าป่ามาเลี้ยวเจ้าป่า <laughs> เจ้าป่าโดนตีปิ้ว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 ดูดิมันมีใครแบบว่าที่เราแบบว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่านี่กระต่ายไปใส่กระต่ายกับเต่าเต่ากำลังจะไปฮ่าเว้ยรอด้วยรอด้วยรอรอเราด้วยรอเราด้วยรอรอเราด้วยรอเราด้วยนะไม่ได้เฉยๆเอ้ยเราไม่ปล่อยหรอกเราไม่ปล่อยนายหรอกเราไม่ปล่อยนายหรอก <laughs> เฮ้ยชอบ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 บอกแล้วป่าพื้นที่นี้เป็นของข้าเพียงผู้เดียวใครมีบังอาจมายึดครองป่าของข้าได้ <laughs> แต่ถ้านายเข้า red zone ไอ้ safe zone ตรงนี้นายก็จะรอด <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับขอกินนะครับ ไอ้ตายแล้วเหรอ ไอ้ ใจเย็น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 เฮ้ยเฮ้ยมาทำไมพื้นที่ของข้าพื้นที่ของข้าพื้นที่ของข้าใจ อะไรอ่ะตายแล้วอ่ะโอ้โหการที่เป็นราชามันก็น่าเบื่อนะครับแบบมันไม่มีใครกล้าที่จะหือกับเราแบบว่าไม่มีใครกล้าตีเราตาย อี พี นั้นเราไปตายอยู่ข้างบนนะครับ อี พี นี้ผมบอกเลยผมเกิดใหม่มาเป็นสิงโตแล้วผมจะฆ่าทุกคนที่ไม่ได้อยู่ในเลโซนนะ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ ที เอ็น ที Shop เว็บเติม Robux สุดคุ้ม ลิงก์เว็บจะอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับ ซึ่งสินค้าของเว็บนี้ก็มีเติม Robux แบบ วี ไอ พี นะครับทุกคน นี่แค่ใส่ชื่อแล้วก็ใส่จำนวนเงินไปก็ได้แล้วนะครับทุกคน แล้วก็กดชำระเงิน แล้วเราต้องรอภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน Robux ถึงจะเข้านะครับทุกคน อันต่อมาคือเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ซึ่งจะมีราคาต่างๆนะครับทุกคนก็มาสั่งซื้อกันได้ เราแค่ใส่ชื่อแล้วก็ password Roblox ของเรา เราก็เติมได้แล้วนะครับทุกคน แล้วก็มี ไอ ดี เกมนะครับมาให้เราซื้อนะครับทุกคน ก็ใครหา ไอ ดี ก็มาซื้อได้นะครับ แล้วทางร้านก็มีเพจ ที เอ็น ที Shop นะครับทุกคน ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกัน ก็มีบริการต่างๆนะครับทุกคน มีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass มีบริการกดผล Blox Fruits มีบริการกด Game Pass Blox Fruits แล้วก็บริการกด gem rate แปด ถ้าใครสนใจเติม Robux ถูกๆ แนะนำร้าน ที เอ็น ที Shop เลยนะครับทุกคน มาเติมกันเยอะๆนะครับ เฮ้ยเขาพร้อมใจกันตียังไงเฮ้ยพร้อมใจกันอ้าตีเดียวเองนะไอ้เหี้ยมันยี่ อะไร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 ของนายอะไรของนายอะไรของนายอะไรของนายเอ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะเอ้ยป่าของข้าใครอย่ายุ่งอ้าวอยู่ตรงนู้นอุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิสิงโตเหรอเฮ้ยสิงโตเหรอสิงโตเหมือนกันเหรอ สิงโตเป็น skin เหรอสิงโตเป็น skin เหรอเฮ้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะไม่ค่อยชอบหรอกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกไม่ค่อยชอบหรอกไม่ค่อยชอบเลย สิงโตมีค่าเพียงคู่เดียวก็พอแล้ว อ้าวนี่ไงกระต่ายเอ้าจะมาตีพี่น้องจะมาตีพี่น้อง ดูด้วยป่าของใครดูด้วยป่าของพี่นะน้องป่าของพี่นะน้อง ก็ไม่เท่าไหร่ลักนายอ่ะก็ไม่เท่าไหร่หรอกเฮ้ยอุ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 ้ยเฮ้ยสิงโตเหรอสิงโตเหรอเฮ้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกสิงโตอ่ะเอ้ยสิงโตสิงโตมานี่สิงโตมานี่สิงโตมานี่อันนี้สิงโตเอ้ยนั่งอย่างงั้นนั่งอย่างงั้น นั่งอย่างงั้นอย่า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 เอ้าไอ้นี่แม่งมันมันห้าวมันไอ้นี่มันห้าวว่ะ มันห้าวมันห้าวยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนเนี่ยมันห้าวเอ้าเฮ้ยคนตายด้วยเหรอ เอ้ยใจเย็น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 เด้อใจเย็นเด้อเอ้ยหยุดเลยเลยทำแล้วก็อ้าว ยมันตัวใหญ่พูด แล้วมาดูในแชทนะครับว่ามีใครด่าเราหรือเปล่านะครับมีคนไทยเฮลบาบาไม่มีอะไรเลยครับที่แบบว่าจะด่าเรายกเว้นอันนี้ไม่รู้ว่าเขาด่าเราหรือเปล่านะครับ <laughs> เอ้ากระต่ายด็อกแดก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 เอ้ามัน safe zone เหรอ เอ้าด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกโอ้ ด็อกแดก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 เฮ้ยแม่งมันลงมาเฮ้ยกระต่ายผิวอ่ะกระต่ายผิวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยกระต่ายผิวอ่ะเราเจอกระต่ายผิวอ่ะอ้าวตายแล้วเหรอเฮ้ยอะไรของนายนายจะมาตีเราเหรอนายจะมาตีเราเหรอบอกแล้วมีเราคนเดียวเฮ้ยตรงนี้มันคือมีคนเยอะแท้วะเฮ้ยไม่ใช่คนดิสัตว์เฮ้ยแต่สัตว์ของเราที่นี่มันก็คืออาหารของเราหมดแล้วนะเฮ้ยจะไปไหนนายจะไปไหนนายจะไปไหนนายจะไปไหนเล่านายจะไปไหนเล่าเออจะไปไหนไอไหนล่ะ <laughs> ตายไปตายไปพื้นที่ของข้าตรงนี้มีคนไหมไม่มีไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ยเอ้าแย่งเหรอแย่งของข้าเหรอแย่งเหรอแย่งเหรอแย่งเหรออะไรก็ตายเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยแล้วบิดเฮ้ยอะไรล่ะก็มาดิก็มาดิก็มาดิพื้นที่ของข้า ผมบอกเลยนะครับว่าสนุกจัดจัด <laughs> แกล้งคนก็สนุกหลังจากที่ผมไปฟาร์มมาเวลก็มีอยู่เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่เวลผมบอกเลยนะครับว่าฟาร์มนานมากขนาดใช้ อี พี คูณสิบสามนะครับยังใช้เวลาตั้งสองวัน <laughs> เฮ้ยจะไปไหนล่ะพ่อหนุ่มอ๋ออ๋ออ๋อยังมี barrier อยู่เอ้า จะมากัดข้าเหรอเอาให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อนอาจะวิ่งหนีไปไหนเอาไปเกงตีอยู่เลยเฮ้ยเอาวิ่งหนีไปแล้วไป <laughs> ไอ้ก็มาตีเราก่อนแล้วก็ก็วิ่งหนีเราเอาดิมาดิมาเดี๋ยวมาดิก็มาดิเฮ้ยเข้า safe zone มันนะเฮ้ยโอ้เข้า safe zone โอ้โหเข้าในอ้อมกอดแม่แล้วว่ะแม่จ๋าสิงโตน้ำหนูนี่หรือเปล่า <laughs> อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มสบายดีหรือเปล่าฮะพ่อหนุ่มขอตีฟรีๆแล้วกันนะพ่อหนุ่มไอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็หนุกถือว่าหนุกได้นะครับทุกคนถือว่าหนุกเลยนี่ไงไงถือว่าหนุกอยู่ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนถ้าใครอยากให้เล่นมินิเกมหรือว่า map อะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเลยนะครับผมก็จะลองไปเล่นดูนะครับถ้ามันสนุกผมก็จะเอามาเล่นนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ